สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เจ้เปิ้ลสายฮาก็เพิ่งกลับมาจากพาพ่อไปศาลนำพี่น้องเนาะค่ะ ก็เลยเห็น เอฟ ซี ค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ผู้หวังดีก็คือแจ้งมาทาง Messenger มาบอกหนูหลายคนมื้อนี้ บอกว่าพี่เปิ้ล บังเอิญว่าเนี่ยมันมีเพจมีอันอิหยังของอันผู้ใดผู้นี่ เขาบอกว่า เว้าซะง่ายๆเพิ่นบอกว่านี่เขาลงแคปหน้าจอมาให้หนูนี่ เอฟ ซี เขาบอกว่านี่หนูก็เลยเข้ามาอ่านเบิ่งอีหยัง แคปหน้าจออิหยังมาให้หนูเบิ่ง ไม่รู้ใครอะครับ คนนี้ทำไมต้องเอาชื่อผมมาทำเพจด้วยครับ มาทำเพจด้วยครับ จุดประสงค์ยังไง มีอะไร โดยผมไม่รู้ไม่ทราบและอะไรครับ ผมไม่มีเพจชื่อแบบนี้ธนกิจและไม่เคย และไม่เคยร่วมเพจนี้ กรุณาลบเพจนี้ด้วยนะครับ คุณชื่ออะไรผมไม่รู้จักโรคจิตว่ะ ขอบพระคุณเพิ่นว่า อันนี้อ่านภาษาอังกฤษบ่รู้เรื่องเด้อค่ะเด้อรู้สึกแย่มากเพิ่นว่า นี่ หนูก็เลยเข้ามาอ่านเบิ่งคอมเมนต์พี่น้องคะนี่ ธนกิจลาภโพนี่มันเป็นผู้ใด ธนกิจลาภโพบ่เข้าใจเด้อพี่น้องคะสงสัยหนูสิได้ไปแจ้งความ เพราะว่าเกิดแบบว่าภาพหนูนี่หนูก็เสียหายหลายนี่เอาภาพหนูขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มาเขียนด่าหนูแบบนี้หนูก็เลยงง เดี๋ยวหนูหนูก็สิเข้ากดไปในคอมเมนต์เบิ่งคอมเมนต์คอมเมนต์กดเข้าไปจั่งใดเนาะบัดทีนี้ คอมเมนต์ที่ว่าคนด่า กดเข้าไปจั่งใด ความคิดเห็น อืม นี่พี่น้องคะนี่ อันนี้เป็นความคิดเห็นที่ว่ารูปภาพของหนูโพสต์ขึ้นมา ทั้งที่หนูบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องหนูบ่ได้สร้างเพจนี้ขึ้นมาเลยแล้วหนูเจ้เปิ้ลสายฮานี่ เจ้เปิ้ลสายฮานี่บ่เคยสร้างเพจที่ว่าเอาชื่อผู้ใดเขามาใส่เป็นธนกิจบ่เคยเลยค่ะ แล้วก็บ่เคยเอารูปเจ้าของลงเพราะว่าพยายามสิเอาชื่อเจ้าของสร้างอัน Facebook หรือสร้าง ไลน์ ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดเป็นเก่งเด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็น YouTube นี่ก็ยังให้เขาเฮ็ดให้เด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นอิหยังคือมาเฮ็ดกับหนูแบบนี้ คือมาหากินแบบนี้ เป็นหยังคือเฮ็ดให้หนูถูกด่า เป็นอิหยังคือสร้างแต่ความเดือดร้อนให้คนอื่นเขา หนูก็จะไปแจ้งความค่ะ แจ้งความหมิ่นประมาท เพราะว่าด่าหนูนี่มันบ่แม่นน้อยคนเด้อพี่น้องคะนี่ เปิ้ลคงไม่รู้เรื่องโดนเสี้ยมเขาให้ชนกันแหละงานนี้ นี่อิหยังนี่ เออ แจ้งความจ้ะ พี่ดอนอย่าปล่อยไว้จะใครก็ช่าง เอาเราไปแอบอ้างแบบนี้ นี่หนูก็จะแจ้งคือกันเด้อค่ะหมิ่นประมาทเด้อเอารูปภาพหนูขึ้นพร้อม หนูถูกด่าแบบนี้มันบ่แม่นแล้ว สิมาด่าหนูเฮ็ดให้หนูเสียหายเด้อหนูก็เป็นคนมีชีวิตจิตใจคือกันเด้อค่ะ ถึงหนูสิเป็นชาวไร่ชาวนาเป็นเด็กบ้านนอก หนูก็มีความรู้สึกมีชีวิตจิตใจคือกันค่ะนี่ นี่ค่ะ อ้าวอ้าวอ้าวทำเพื่อ นิสัยแย่มากนี่เห็นบ่เลยกลายเป็นว่าหนูถูกด่าค่ะพี่น้องคะ ไม่มีปัญญาสร้างชื่อเพจตัวเอง เราก็หลงไปแอดนึกว่าคุณดอนเป็นเจ้าของเพจ อีสันแหลนนี่เห็นบ่ด่าหนู หนูบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะเด้อ ก็คือเจ้เปิ้ลสายฮานี่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้สร้างเพจนี่ขึ้นมาบ่ได้เอารูปเจ้าของขึ้นมาแบบนี้ ขอร้อง อย่าหากินในวิธีที่ว่ามันสกปรกแบบนี้เด้อค่ะเด้อเสียมาให้ เอฟ ซี เขาด่าหนูเล่นๆนี่ นี่เห็นบ่มีการตอบกันพร้อมนี่อิหยังนี่ ตอบว่าจั่งใด ไม่มีปัญญาสร้างเพจชื่อเพจตัวเองเราก็หลงไปแอดนึกว่าคุณดอนเป็นเจ้าของเพจ อีแสนแหลม โอ้อิหยังก็คอยค่ะ อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษพี่น้อง ไม่ครับ ผมไม่เคยมีไม่เคยทำเพจ มีแต่เพจกลุ่มกับเพื่อนๆอะครับ นี่พี่น้องคะนี่ เกิดความเข้าใจผิดแล้วเด้อค่ะพี่ดอนหนูนั้นบ่ได้สร้างเพจตัวนี้ขึ้นมา ขอให้พี่ดอนเข้าใจคันพี่ดอนหรือว่ายูทูบเบอร์หรือว่า เอฟ ซี ของพี่ดอนที่ว่าเขามาเห็นก็ทักไปบอกพี่ดอนให้หนูแหน่ค่ะบอกว่าหนูบ่ได้สร้างเพจปลอมนี่ขึ้นมาหนูสิไปแจ้งความหมิ่นประมาทคือกัน เพราะว่าเอารูปหนูขึ้นแล้วมาให้คนด่าจั่งซี้หลายๆคนมันบ่แม่นเด้อค่ะ หนูเนี่ยก็มีชีวิตจิตใจคือกันเด้อ อย่ามาเฮ็ดกับหนูแบบนี้ เจ้เปิ้ลสายฮานี่ก็เป็นเด็กบ้านนอกก็จริง อย่ามาหาเว้าหาด่ากัน เพราะว่าหนูบ่ได้สร้างเพจแอบอ้างชื่อผู้ใดขึ้นมาบ่ต้องการโด่งดังบ่ต้องการไปหาโด่งไปคันหนูอยากโด่งดังหนูไปหาย่างนำก้นคนดังๆแล้ว หนูบ่มาอยู่นำบ้าน เอ่อ นำไร่นำนาหาจับกบจับเขียดจับหนูของหนูแบบประสาแบบนี้ดอกค่ะ หนู อั่น ก็อยากหนูก็มีสมองคือกัน หนูอยากให้คนติดตามหลายหลายหนูไปหาย่างนำคนดังๆหนูก็ได้แล้ว อันนี้หนูเกิดความปล่อยวางหนูเกิดความเฉยหนูบ่ บ่เป็นก็คือว่าบ่อยากไปตามผู้ใดค่ะ อยากเป็นตัวของเจ้าของ อยากผู้ใดเบิ่งก็เบิ่งค่ะ มักสิเป็นตัวของหนูนี่ล่ะเนาะ บ่ต้องว่าไปตามแต่ว่ามักผู้นั้นก็ไปเบิ่งผู้นั้นก็ไปเบิ่งพี่น้องค่ะ มักผู้นั้นก็ไปเบิ่ง มักผู้นี้ก็ไปเบิ่ง อันนี้หนูอยากเป็นตัวของเจ้าของ อยากอยู่แบบพอเพียง อยากอยู่แบบว่า อั่น แบบเขาฮ้องอิหยัง ชีวิตแบบบ้านบ้าน บ่จำเป็นต้องไปเอาชื่อผู้นั้นผู้นี้มาแอบอ้างบ่จำเป็นต้องอยากดัง เพราะหนูเฮ็ดยูทูบเบอร์ช่องแรกก็บ่ได้เงินอยู่แล้ว เฮ็ดช่องที่สองเจ้เปิ้ลสายฮาว้าวว้าวนี่ก็เฮ็ดแบบว่าค่อยเป็นค่อยไป เพราะมันเศรษฐกิจบ่ดีนำไผสิไปมีเงิน มาทุ่มเทขนาดนั้นก็ค่อยเฮ็ดค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี เข้าใจในหนูแหน่เด้อเข้าใจเจ้เปิ้ลสายฮาแหน่ ผู้ใดด่าหรือว่าเข้าใจผิดหนูก็บ่ได้ว่าอิหยัง แต่ว่าการด่าก็ให้เบิ่งนำแหน่มันสิมีผู้ใดเอารูปหนู เบิ่งแหน่รูปก็บ่ชัด รูปภาพนั่นเอาขึ้นหน้าเพจนี่ก็บ่ชัด เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องคะนี่หน้าเพจนี่ นี่บ่ชัดเลยนี่ รูปบักงามหนึ่งนี่ค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮาก็บ่แม่นคนขี้ร้ายเบิ่งแหน่ เดี๋ยวก็บ่ชัดเห็นก็บ่ชัด อยากสิเอารูปเรานั่นขึ้นมาให้คนด่า สร้างเพจอิหยังขึ้นมาเขียนอิหยังขึ้นมาให้คนด่านี่ โอ้ยไผอยากดังก็ดังไปโลดหนูเจ้เปิ้ลสายฮาบ่อยากดังค่ะ อยากเป็นคนปกติกินข้าวแซ่บ เว้านัวหัวม่วนไปมื้อๆค่ะบ่จำเป็นต้องไปอิหยังมากมายเกิดมาก็รู้จักปล่อยวางไสล่ะเข้าไปหม้องใดล่ะนี่จักแม่นอิหยังแต่ละมื้อแต่ละวันหาแต่แนวมาเว้าหาแต่แนวมาเฮ็ดกันเนาะคนซุมื้อนี้สังคมน่ากลัวโลกทุกมื้อนี้เป็นตาย้านค่ะพี่น้องแล้วก็เห็นข่าวอิหยังเสพข่าวคราวเดียวก็มาด่ามาหยังต้องมีเหตุผลแหน่เด้อค่ะเด้อการด่าคนนี่มันก็เป็นบาปเนาะค่ะเนาะหาด่าสุ่มสี่สุ่มห้าก็เป็นบาปแต่ว่าคันบ่รู้หนูก็บ่เป็นหยังหนูก็ให้เข้าใจหรือว่าให้อภัยเนาะค่ะคันบ่รู้ก็ได้นี่นี่เห็นบ่บอกบ่มีปัญญาสร้างช่องเพิ่นว่าเอ้ากดไปจั่งใดล่ะบัดนี้นี่ไม่มีปัญญาสร้างช่องสร้างเพจตัวเองพู้นน่ะ <coughs> เราก็กดไลค์ถูกใจนึกว่าคุณดอนจะทำอะไรถือวิสาสะไปถามเจ้าของชื่อนิสัยแย่กดออกแม่งมันเลยพู้นน่ะกดแจ้งไปเฟซบุ๊กเลยค่ะคุณดอนถ้าเขาไม่ไปหากินเราซวยแย่เลยอีนางนี้เป็นอิหยัง วาย ที บี บ้านดาราไอดอนผู้หญิงคนนี้คือพี่เปิ้ลเอาเบิ่งเพิ่นคุยกันจั่งใดบัดทีนี้คนคนอยู่ไสอ้ายบ่รู้จักเขาอืมแสดงว่าบ่รู้จักกันแต่ว่าพี่ดอนเคยเห็นหนูอยู่เนาะคันแม่นพี่ดอนลุงพลป้าแตนหนูก็เคยไปอยู่พู้นอยู่เคยเห็นกันอยู่เนาะค่ะเพิ่นอาจสิบ่รู้คันบอกว่าเจ้เปิ้ลสายฮานี่เพิ่นอาจสิรู้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอั่นก็บ่รู้ว่าเจ้เปิ้ลสายฮาเพิ่นรู้หรือบ่รู้คือกันนะพี่น้องค่ะแต่ว่ามื้อมีบุญงานลุงพลขบวนแห่ก็ได้ฟ้อนเต้นนำกันอยู่อาจสิแบบว่าเห็นหน้ากันเพิ่นเห็นเป็นยูทูบเบอร์เพิ่นก็สิยิ้มจั่งซี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ให้รู้ว่าหนูนี่บ่ได้ไปเฮ็ดไปสร้างเพจของแบบนี้ของสกปรกแบบนี้หนูบ่เฮ็ดของซ้ำๆแบบนี้หนูบ่เฮ็ดหากินแบบอาชีพสุจริตบ่หาพึ่งบารมีบ่หาพึ่งเอาผู้ใดมาสร้างพอกสร้างภาพอยู่เจ้าของเมาะๆแม่แบบนี้ไปค่ะพี่น้องคะนี่เอาไปแจ้งความเลยน้องเพราะว่าพี่ว่าเจ๊เปิ้ลก็คงโดนเอารูปมาแอบอ้างเหมือนกันที่เนี่ยช่วยกันกดกดรายงานเพจว่าเป็นเพจปลอมกันก่อนค่ะนั่นโอ้ยขอบพระคุณหลายๆนี่ยังมี เอฟ ซี เพิ่นเข้าใจเด้อพี่น้องค่ะนี่ขอบพระคุณหลายๆค่ะนี่เห็นบ่คนเขาเจ้าก็เนาะมีสติในการเสพข่าวเพิ่นรู้ว่าบ่แม่นเพิ่นก็นี่เพิ่นก็บ่ได้เข้าข้างผู้ใดขอบพระคุณมากเพิ่นก็ยังเข้าข้างหนูอยู่ตัวนี้ก็บ่แม่นการเข้าข้างหนูดอกเพิ่นก็ยังเว้ามีเหตุผลมาทางหนูนำเนาะค่ะเนาะหนูก็เสียหายคือกันเด้อหนูจะไปแจ้งความหมิ่นประมาทค่ะแจ้งความค่ะช่างกล้าอยู่แค่คืบนี่เพิ่นจับทำเมียโลดฮ่าๆแอบอ้างเสียงไปทาง เฟซบุ๊ก เลยค่ะแจ้งไปทาง เฟซบุ๊ก เลยค่ะไผล่ะนี่หนูก็แฮ่งเจ็บคออยู่เฮ็ดยูทูบเบอร์ก็บ่ได้เงินมาสร้างช่องใหม่ก็คนมาตามบ่ทันละฮอดพันชั่วโมงคนเบิ่งก็ทันฮอดสี่พันชั่วโมงปัญหาก็โอ้ยหลายเรื่องมาขายของก็พ้อโควิดเออมาหาอั่นก็พาพ่อไปศาลอีกเขาสิอั่นจักแม่นอิหยังหมุนอุ้ยปุ้ยแม่ก็เสียอีกปีนี้จักแม่นอิหยังล่ะแถมมาแอบอ้างชื่อหนูอีกเอารูปหนูขึ้นอีกจักแม่นอิหยังเออเฮ็ดยูทูบเบอร์ก็โอ้ยคน เออ นิสัยบ่ดีเอาไปผูกใส่ เอาแอคเซนต์เจ้าของไปผูกใส่ มาผูกใส่ช่องของหนูแล้ว จักแม่นอิหยังเนาะพี่น้องขาหนูดวงปีนี้สาธุเด้อ เออ ผลบุญที่ลูกเฮ็ดมาปีนี้รับมาก็ขอ เออ ให้มาเป็นประสบการณ์ให้หนูมีชีวิตที่ก้าวหน้าและเข้มแข็งสู้ต่อไปปีหน้าให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ หนูก็สิไปแจ้งความเอาดำเนินคดีกับคนที่ว่าหมิ่นประมาทหนูค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นการตอบกันไผละอ้ายค่ะ เพิ่นก็ตอบว่าบ่ฮู้คือกันครับ เขาว่าชื่อเจ้เปิ้ลแต่ผมบ่ฮู้จักเพิ่นน่ะค่ะเนาะ อาจจะบ่รู้จักกัน แต่ว่าหนูน่ะรู้จักเพิ่นอยู่ดอก เพราะว่าหนูก็สิรู้ เพราะว่าเคยผ่านเคยเห็นอยู่พี่น้องค่ะนี่ นี่เป็นความเข้าใจผิดเด้อไอ้ดอน หนูก็บ่ได้ พี่ดอน หนูก็บ่ได้ว่าอั่นเอาชื่อไปแอบอ้าง มันมีรูปหนูนำ รูปหนูก็บักงามหนึ่ง หนูบ่มาเฮ็ดภาพเบลอๆจั่งซี้ดอกเนาะ ค่ะ มันก็เป็นรูปหนูนี่ล่ะ ให้เข้าใจแหน่เด้อค่ะเด้อพี่ดอน คันแม่นพ้อหนูก็ขอโทษ เพราะว่าอาจสิเป็นการเข้าใจผิด การขอโทษบ่แม่นว่าหนูผิดเด้อค่ะ การขอโทษก็เป็นการที่ว่าเราเข้าใจผิดกัน เพราะว่าหนูก็สิไปแจ้งความคือกัน พี่ดอนก็ไปแจ้งความไว้ ต่างคนก็ต่างเสียหาย แต่ว่าหนูนี่เสียหายบักคักเลย ถูกด่าค่ะพี่น้องค่ะนี่ ด่ามุ่นอุ้ยปุ้ยคักหลาย แต่เถียงนาก็ด่าแล้ว บ่ได้ผิดก็มาด่า บาดนี้มาเรื่องอันนี้อีก เฮ็ดเพจเฮ็ดหยังคือสิเฮ็ดเป็น ยูทูบเบอร์ก็ยังเปิดบ่เป็นอยู่ ให้แต่เขาเฮ็ดให้ จักแม่นอิหยัง จักแม่นมาเติมมือเติมเกียร์ให้กันคักเด้อ เออ เจ้เปิ้ลสายฮากะ พอเห็น เอฟ ซี ส่งมาให้ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ค่ะ คุณดาวคุณหยังที่เพิ่นส่งมาให้หนู หนูก็ขอบพระคุณหลายๆนี่ หนูก็เข้ามาอ่านแล้วก็เหลือใจ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน ทำมาหากินก็เอาคนไปเบียดไปเบียนเนาะ คนซุมื้อนี้แปลกเนาะค่ะเนาะ หนูก็เบิ่งแหน่แฮ่งเจ็บมือเจ็บอิหยัง หาเช้ากินค่ำไปค่ะ โอ้ย ลำบากลำบน เออ ถูกกลั่นแกล้ง ถูกรังแก ถูกคนบ่ดี ขโมกขโมย จักแม่นอิหยังแหน่เนาะพี่น้องขา มาแอบอ้างชื่อหนูอีก จักแม่นอิหยัง หนูก็บ่แม่นคนดังนะ เป็นหยังต้องมาเอารูปหนูมาขึ้น เอาชื่อไปอ้างเพจเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะเนาะ คนธรรมดาเป็นหยัง คนดังบักหลายหนึ่งคือบ่ไปหาเฮ็ด โอ้ย เงิดหลาย เออ เบิ่งแหน่ โอ้ย เงิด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  เสพข่าวกันก็ขอให้เสพข่าวแบบว่าให้มีสาระให้มีอิหยังพี่น้องคะ เสพข่าวให้มีเหตุผลเด้อ เพราะว่าต้องไตร่ตรองเบิ่งก่อนการเสพข่าวหนึ่ง มันแม่นเพจเขาบ่ มันแม่นรูปเขาบ่ คันแม่นแล้วนี่ รูปเขาถูกเอามาแบกอยู่บ่ เขาฮ้องแอบอ้างเอารูปเขาขึ้นมาอยู่บ่ การเสพข่าวต้องมีสติ เพราะว่าด่าหนูนี่หลายคนนี่มาด่านี่ เสี ยภาพพจน์เสียศักดิ์ศรีเสียทุกสิ่งทุกอย่างเลย ด่ามุ่นอุ้ยปุ้ยเบิดเลยเกิดมาเป็นคนบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังกะมาให้คนด่าพี่น้องคะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านหลายๆที่บ่ถิ่มเจ้เปิ้ลสายฮาต่อให้มีข่าวที่ว่าเออเข้าใจผิดหรือว่าเป็นเรื่องดราม่าข่าวดราม่าเกี่ยวสำหรับหนูเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังมีชื่อเสียงก็เป็นมีชื่อเสียงคนก็เลยรู้พอรู้แล้วเขาเข้าไปเบิ่งของเพิ่นพอเขาไปเบิ่งของเพิ่นกลายเป็น เอฟ ซี หนู เอฟ ซี ที่ว่าเขามาติดตามหนูคือกันเพิ่นก็ส่งเข้ามาให้เบิ่งขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ยังยืนอยู่เคียงข้างกันขอบพระคุณหลายๆเนาะที่ว่าแนะนำหนูบอกอิหยังหนูเพราะหนูก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งเบิ่งบ่เป็นบ่มีเวลาเวลาบ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่งผู้ใดเพราะว่าแต่ละมื้อฟ้าวเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดเงินใช้หนี้ใช้สินเจ้าของไปอยู่เมาะๆแมะๆเจ้าของไปก็ขอให้ เอฟ ซี เข้าใจเด้อค่ะเด้อค่ะผู้ให้หนูก็บ่ได้ว่าถือสาว่าอิหยังดอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันเนาะค่ะเนาะค่ะก็จั่งใดก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากไปหาอั่นถึงพี่ดอนแหน่บอกเพิ่นให้หนูแหน่ เอฟ ซี ที่ว่าเป็น เอฟ ซี พี่ดอนนั่นหนูก็เข้าไปหาเพิ่นบ่เป็นเบอร์โทรหนูศูนย์ เก้า หก สาม แปด สอง ศูนย์ ห้า เก้า แปด ศูนย์ เก้า หก สาม แปด สอง ศูนย์ ห้า เก้า แปด เบอร์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก สาม แปด สอง ศูนย์ ห้า เก้า แปด ค่ะขอให้พี่น้องนี่ก็คือบอกเพิ่นให้เด้อโทรมาหาหนูคันว่าเพิ่นสงสัยว่าเป็นหนูก็ได้แต่ว่าหนูสิไปแจ้งความหมิ่นประมาทหนูไว้อยู่ค่ะโอ้มีแจ้งความผู้ใดหมิ่นประมาทมันเป็นการหมิ่นประมาทหนูนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่ได้ละรูปหนูอยู่ไสนี่เด้ค่ะหนูสิแจ้งความหมิ่นประมาทไว้เพราะว่าหนูก็บ่รู้เรื่องในเพจพวกนี้มันเป็นจั่งใดมาจั่งใดต้องได้คุยกันเด้อค่ะพี่ดอนค่ะเพราะว่าหนูบ่ได้คิดสิสร้างเพจสร้างหยังบ่แม่นคนสร้างบ่แม่นคนเฮ็ดพร้อมหนูนี่บ่ถูกเอารูปมานี่ก็ถูกด่าพอแรงแล้วมุ่นอุ้ยปุ้ยค่ะขอให้เห็นเข้าใจเด้อ เอฟ ซี ค่ะสงสารเมตตาหนูแหน่เด้อเจ้เปิ้ลสายฮาว้าวว้าวเด้ออีกช่องหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะจั่งใดก็ฝากบอกพี่ดอนให้หนูแหน่ว่าหนูเจ้เปิ้ลสายฮาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เอาแอบอ้างบ่ได้สร้างเพจสร้างอิหยังขึ้นมาเลยค่ะบ่ได้แอบอ้างอิหยังเด้อค่ะเด้อจั่งใดก็ช่วยเหลือหนูแหน่เด้อค่ะเด้อเมตตาสงสารหนูแหน่หนูจะไปแจ้งความหมิ่นประมาทไว้ค่ะสวัสดีค่ะ